โอ๊ยทำไงดีอะนอนไม่หลับเลยมันมีคนจะมาบีบคอตลอดเวลาเลยฉันอยากนอน นั่นมัน Tattoo Colour นี่ ฉันรู้แล้วจะทำยังไงคืนนี้สบาย โอ้ สวัสดีค่ะ Tattoo Colour มาทั้งวงเลยฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ
ไม่ได้ฝันไป
ช่วยทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ฝันหน่อยสิคะ
ไม่ได้ฝันหยิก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 
เอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะช่วยหยิกหน่อยค่ะ
นั่งได้
เฮ้ยคุณ
ใจเย็นๆค่ะฉันน่ะนอนไม่หลับค่ะมีปัญหาพี่ๆช่วยให้ฉันแบบว่าคืนนี้สบายได้ไหมคะ
ครับผม คืนนี้สบายเลยเอาท่าไหนดี หมายถึงว่าจะนอนตะแคงก่อนหมอนข้างหรือจะนอนคุมโปงหรือนอนคว่ำได้หมดสบายหมดแต่ว่าขอแค่เปิดเพลงคืนนี้สบายของพวกเราฟังรับรองว่าคืนนี้หลับสบายชัวร์ครับ
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ อ๋อเป็นชื่อเพลงเหรอคะ
ชื่อเพลงครับ
ขายของอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ Hard Sell
อ๋อถ้าอย่างนั้นพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าค่ะคืนนี้สบายสบายมันมีเนื้อหายังไงเหรอคะ
ไอเพลงเนี้ยมันจะเป็นพูดถึง
คะ ค่ะ
ผู้หญิงครับเราจะไปเตือนผู้หญิงว่ากลางคืนมันอันตรายยังไง
อ๋อค่ะ อื
ก็คือให้เราไปดูแลครับว่าผู้ชายเนี่ยแต่งตัวดีๆนี่ก็ไว้ใจไม่ได้ถ้าอยากสบายคือว่ากับ
ม
Tattoo Colour เนี่ยสบายสุด
อ๋อค่ะแล้วในเพลงค่ะฉันไปฟังมามีท่อนแบบว่า rap yo hey boy ค่ะ
ฮะทำไมฮะ
คิดอะไรกันอยู่คะถึงทำอย่างนั้นฉันอยากรู้มากเลย
อยากมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ผู้ชม Tattoo Colour ผู้ฟัง
อ๋อ
Tattoo Colour ได้ฟังกันบ้าง
อ่ะในโลกแบบว่าทำให้ฉันดูเป็นขวัญและกำลังใจได้ไหมคะ
ทั้งหมดทราบเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้านี้เองเขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มลาดตระเวน ระวังตัวมันน่ากลัวนะสาวสวยแต่ใส่เดรสตัวเล็ก
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ่ะ beatbox
หุ่นเซ็กแล้วมันจะแค่นะสาวหมวยสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต
ใน MV เนี่ยมีนางผู้หญิงตัวหนึ่งค่ะก็เดินไปเดินมาทำไมต้องไปป้วนเปี้ยนกับเขา
เป็นมารหัวใจของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะไปปกป้องเขาทำไมคะถามผู้ชายเจ้าชู้คนนี้
เอาเสียงหล่อเสียงหล่อเขาเสียงหล่อ
อันนี้มันก็ไม่ใช่นะ ทำไงวะ ถูกไหมเราก็ไปเดินตามเขาก็ไปจีบเขาแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่นะจริงๆเขาเป็นกระเทยเป็นกระเทย กระเทยนะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอยากจะมีพี่ๆอยู่ข้างๆตลอดเวลาทำไงคะ
ดอกจัน 492567 นะครับก็เข้าไปเลยอยากได้เพลงไหนของ Small Room เลือกเอาเลยนะครับแล้วก็เพลงของพวกเรารู้สึกจะเป็น225 ใช่ไหมฮะก็กดเอานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝาก Facebook ด้วยครับ facebook.com/tattoocolor นะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะเป็นธรรมเนียมของช่วงบ้าพี่ชายพี่ๆจะต้องมอบของหนึ่งอย่างให้ฉันดูต่างหน้าค่ะ
เตรียมของมาครับ
เตรียมของอะไรคะ
ทำให้คุณนอนหลับสบายฮะ
อะไรเหรอคะ
รีโมทแอร์ฮะ
จริงเหรอคะ
ผมไปหยิบมาจากหน้าสตูเนี่ยฮะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นฉันจะเปิดแอร์แต่ว่าฉันต้องให้พี่ๆกอดเพื่อความอบอุ่นด้วยค่ะ
มากอดกันนะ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 
กอดกันหน่อยค่ะ บ้าจริงพี่ชาย